กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 94 ประจำเช้าวันอังคารที่ 21 เดือนมกราคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ 1 ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันอังคารจะเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ ปี 2484 นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ เหรียญหลวงพ่อสำรวยวัดตะโกนะคะ รุ่น 4 ปี 2524 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นหลวงพ่อทองเท่าวัดเขาอ้อนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ๆ ปี 2520 ค่ะ หลวงพ่อทองเท่าวัดเขาอ้อ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เหรียญเงิน เหรียญขวัญถุงค่ะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ๆ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ ด้านหลังเป็นเครื่องบริขารนะคะพี่ๆ ปี 2514 ค่ะ หลวงปู่มั่นรายการที่ 5 ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โก่งธนูค่ะ หลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โก่งธนูนะคะ เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์โก่งธนูค่ะ รายการที่ 6 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เป็นหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะคะ หลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เป็นพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่น 1 นะคะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ เสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ 11 เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ มาในเลี่ยมกรอบเงินค่ะพี่ๆ พร้อมใช้งานค่ะพี่ๆ เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามค่ะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ 12 เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ มีแตกลายงานะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นพระกริ่งดีดน้ำมนต์นะคะ หลวงปู่เขียนวัดถ้ำเขาเนนนะคะอุ้ยโทษทีค่ะวัดถ้ำขุนเนนนะคะ พระกริ่งดีดน้ำมนต์นะคะหลวงปู่เขียนวัดถ้ำขุนเนนค่ะ300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญาค่ะ ต่อไป17ค่ะ17เป็นพระซุ้มกอนะคะ เนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะพี่ๆ300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นสมเด็จพิมพ์ไสยญาตินะคะ สมเด็จบางขุนพรหมเก่าพิมพ์ไสยญาตินะคะพี่ๆ ด้านหลังมีตราประทับของวัดนะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่ 20 รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นหลวงปู่ศิลานะคะมาในเลี่ยมนะคะพี่ๆมาในเลี่ยมกรอบเงินค่ะ หลวงปู่ศิลาวัดพระธาตุหมื่นหินค่ะ มาในเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยค่ะพี่ๆ300 บาทเช่นกันค่ะครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ